ในวันที่เขามา วันนี้ ไอ้มืด อุ้ย ไม่ได้มองปลาเลยกูจะถ่ายแต่หน้าคน
ยังไม่หมดหรอกพี่
เอาคันตกปลาช่อนมาตกครับ ลอกซูเบอร์สองพันเฮ้ยโอ้ยเรียบร้อย
หลุดแล้วมั้ง
ไม่หลุดเออหลุดแล้วหลุดแล้ว ลอกซูเบอร์สองพัน คันก็ไกด์ไม่มีอันนึง
แต่หมอน
แต่หวาน
ไอ้เหี้ยนอนไปด้วยนะตัวเนี้ย
ตกเป็นตกปลากระมังเลย ต่อยิกยิก วัดปึก เฮ้ยมึงวนจังวะ มา ยอมได้แล้ว
มาลูก หมูหมู
ตักไม่ได้ เออมา สวบ เรียบร้อย ตัวที่ห้ามาแล้วจ้ะโอ้โหหนัก ยกไม่ขึ้น อู้
นี่ไป